สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Good Time and Car รถบ้านรถสวยอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมีรถสวยๆ แนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้เป็นรถยุโรป เป็น Mercedes-Benz นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นอ่าสองห้าศูนย์ CDI นะฮะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่หาใช้อยู่ก็คันนี้แนะนำเลยนะครับผม เป็นรุ่นปี สองพันสิบ ครับ สีดำสนิทเลยนะครับคันนี้นะฮะ งั้นมาชมรอบตัวรถกันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะครับ สวยน่าใช้เลยครับ ภายนอกก็จะเป็นสีดำนะครับผม เดิมๆจากโรงงานเลยครับผมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภายนอกครับ อ่า ครับ เสียงจะดังนิดนึงนะครับ บรรยากาศรอบข้างครับนะฮะ ด้านท้ายก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ว่าเป็นรุ่น E นะฮะ สองห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ นะบอกไว้เลยว่าเป็น CDI ครับผม สวยหรูหรานะครับ เหมาะกับผู้บริหารนะฮะ ตอนนี้น้ำมันแพงก็แนะนำเลยนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อ่า ส่วนกุญแจนะครับ อันนี้ นี่จะเป็นกุญแจของของเขาเลยนะครับ อ่า ครับ กดเปิดนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวให้ดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ คู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผม ฮะ เป็นแบบ Memory นะฮะ อ่า โอเคครับ คันนี้จะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผม จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับ ฮะ ภายในครับผม ตัวนี้นะฮะ หน้าจอครับผม อ่า ไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ อ่า ครับ มาพร้อมกับแอร์หลังด้วยนะครับ อ่า ให้ความเย็นสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยครับผม ม่านหลังไฟฟ้าครับ อ่า ด้านข้างก็จะมีม่านนะฮะ ด้านหลัง เป็นม่านสามารถบังแดดได้ครับ ขึ้นลง ครับผม พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มองหารุ่นใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาดูมาลองขับ นะฮะ รถจริงว่าเป็นยังไงบ้าง สวยถูกใจไหมนะครับ ก็ถือว่าการขับขี่เน้นความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยนะครับผม ก็ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มองหารถบ้านราคาไม่แพงนะฮะ ฝากกด ติดตามกด ไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะ จะได้ไม่พลาดรถ บ้านสวยๆเข้ามาใหม่ๆ ทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณครับ